อนเด้อลาลับตาเมสิคม เจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วย
ข้อยสิกลับบ้านแล้วเด้อแม่ยายซุมเอ
แม่ ไปหวยมาสอน้ตาสู
ย
ทองคำเอ้ย เฒ่าๆแก่ๆจังเฮานี่ สิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้จักพรรษาเนาะ
ก็คือมาเว้าจังซั่นล่ะแม่ยายซุม
มันบ่มีเหียมีแห้งคือตอนสาวๆเด้อ
ตอนสาวๆ <laughs> ตอนที่เอาไปเต้นเนียนเต้นกาสะพายสะโพกโยกใหญ่อยู่ตั้งแต่เต้นหน้านะ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้เราก็ยังไหวอยู่เลย โอ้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 
โอ้ยบอกไปบอกมาก็คิดฮอดบักสิดมัน
ใจ บักซีด นั่นนี่บักซีดใดล่ะน้องซุ่มเอ๋ยผู้บ่าวเจ้าเตีย
สิมาติ กะลูกชายข่อยนั่นตัว
เจ้าก็มีลูกชายน้ำของอยู่ตีเอาแล้วมันไปอยู่ไสล่ะฮะเนี่ย
มันไปเรียนหนังสืออยู่กรุงเทพตะโดนแล้วป่านนี้มันมีลูกมีเมียแล้วละ
มันเสียเนาะของไป
โอ้ยหลงหลงลืมลืมจังเจ้านี่ก็สิฝากผีฝากไข่เจ้าได้บ่น้อ
สิฝากที่หยังล่ะน้องซุ่มเลยฝากเงินเที่ยว
ข่อยมีหน้าอยู่แปลงหน่อยทำนี้ ฝากให้มันเฮ็ดนาต่อจากข่อยเด้อ ข้อสำคัญ ข่อยบ่เคยได้บอกอีหยังมันจักเที่ยเลย
เจ้าสิบอกอีหยัง
ก่อนข่อยสิตาย ฝากบอกมันนำเด้อ ข่อยฮักมันหลาย
มาลีมาลายลูกร้อยจากใจมาลายงามตา ตั้งใจบูชาวันแม่เวียนมาลูกซึ้งพระคุณ แม่เหนื่อยแม่นาง แม่รักแม่ให้ไออุ่นหยาดน้ำนมที่แม่การุณถือเป็นต้นทุนให้ลูกภูมิใจ มาลีมาลายลูกร้อยจากใจกราบเท้าคุณแม่ ลูกซึ้งใจแท้บูชาวันแม่ด้วยจิตผ่องใส มือแม่พอปลูกเลี้ยงลูกนี่เติบโตใหญ่ พระคุณแม่เหลือรำพันได้ ลูกเกิดเป็นกายลูกได้ความดี เหนือสิ่งอื่นใด ลูกจำฟังใจเรื่อยมา ก่อนนอนไหว้วอนเทวา คุณพระรักษา แม่นี้ ลูกจะมั่นเพียรเล่าเรียนวิชาที่มี จะยึดมั่นในคุณความดี ลูกคนนี้จะเลี้ยงดูแม่ มาลีมาลายลูกร้อยจากใจ มาลายงามตา กราบเท้าบูชาพระคุณมารดารักไม่พันแปร แม่มีเพียงหนึ่งซาบซึ้งในคำว่าแม่ แม่รักยิ่งแม่จริงใจแท้เหนือคำว่าแม่โลกนี้มีไหม มาลีมาลายลูกร้อยจากใจมาลายงามตา กราบเท้าบูชาพระคุณมารดารักไม่พันแปร แม่มีเพียงหนึ่งซาบซึ้งในคำว่าแม่ แม่รักยิ่งแม่จริงใจแท้เหนือคำว่าแม่โลกนี้มีไหม